ญี่ปุ่นกำลังกระอักอย่างหนักนะครับ เพราะว่าค่าเงินเยนของพวกเขาเนี่ยอ่อนค่าแรงที่สุดในรอบ สามสิบสอง ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะทุ่มเงินกว่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์ในการพยุงค่าเงินครับ แต่ก็พยุงได้แค่ สอง วันเท่านั้นฮะ เรียกว่า สองหมื่น ล้านเนี่ยหายวับสูญหายไปเลยนะครับ กูรูไทยเตือนว่าไทยเรานะอย่าหาทำเพราะว่าได้ไม่คุ้มเสียแถมจะเสียเงินอีกมหาศาลด้วยถ้าไม่หยุดนะครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นแบบนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะครับหรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกผ่านการเป็น Membership ก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของประเทศญี่ปุ่นนะครับหลังจากมีข่าวว่าค่าเงินเยนของเขาเขาเนี่ยอ่อนแรงที่สุดในรอบ สามสิบสอง ปีเลยครับซึ่งถ้าใครติดตามข่าวช่วงหลังก็จะรู้ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ดอกเบี้ยทั่วโลกเป็นขาขึ้นนะครับขาขึ้นเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเบรกความร้อนแรงของเรื่องของเงินเฟ้อสองนะครับผู้นำของโลกคือทางอเมริกาเนี่ยมีการขึ้นดอกเบี้ยสูงไปแล้วเพื่อไม่ให้เงินตัวเองอ่อนไปมากกว่านี้ครับเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์หรือว่าไม่ให้เงิน fund flow ตัวเองเนี่ยออกไปที่อเมริกาเนี่ยนะครับจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อที่จะรักษาค่าเงินของตัวเองเอาไว้ได้ครับแต่การขึ้นดอกเบี้ยอย่างที่ทุกคนรู้ครับว่ามันมีเรื่องของผลเสียตามมาเศรษฐกิจจะถูกกระทบอย่างหนักซึ่งไทยเราเองก็ขึ้นน้อยกว่าเพื่อนนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคือขึ้นดอกเบี้ยถูกไหมก็คือไม่ใช่สวนตลาดแต่ก็มีบางประเทศที่สวนตลาดนะครับหนึ่งนั้นคือญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นเนี่ยยังคงดอกเบี้ยต่ำนะครับไม่ขึ้นดอกเบี้ยตามลูกพี่อเมริกาแต่อย่างใดเนื่องด้วยเหตุผลเฉพาะตัวที่หนี้ต่อ จี ดี พี ของญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างสูงและยังคงยืดหยุ่นต่อไปไม่อยากให้เศรษฐกิจมันแย่นะครับแต่พอญี่ปุ่นดำเนินนโยบายแบบสวนตลาดแบบนี้เนี่ยนะฮะก็ทำให้ค่าเงินเยนของเขาเนี่ยอ่อนค่าอย่างรุนแรงมาโดยตลอดนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะแตะไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เยนต่อดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่อนค่าแรงที่สุดในรอบ สามสิบสอง ปีเลยครับและเมื่อไม่กี่วันที่แล้วมาเนี่ยนะครับมีการประกาศเรื่องของตัวเลข ซี พี ไอ ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่ออกมาเฟ้อกว่าคาดเนี่ยนะครับเงินเยนก็ได้อ่อนยวบไปอีกรอบนะฮะเพราะว่ามีแนวโน้มที่ว่าอเมริกาเนี่ยจะทำการขึ้นดอกเบี้ยสูงต่อไปเพื่อจะเบรกเงินเฟ้อครับจะเห็นว่าแกลบส่วนต่างของดอกเบี้ยญี่ปุ่นกับอเมริกาเนี่ยเริ่มจะห่างขึ้นห่างขึ้นไปเรื่อยๆจะทำให้เงินญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็ต้องถูกกดดันต่อไปต่อไปเรื่อยๆด้วยครับหากพูดถึงภาพรวมในญี่ปุ่นเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่กระทบอย่างหนักในสงครามยูเครนรัสเซียนะและก็เรื่องของโควิดด้วยคือพวกเขาเนี่ยเป็นประเทศที่นำเข้าสินค้าค่อนข้างเยอะคล้ายๆกับทางยุโรปนะครับโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานน้ำมันครับซึ่งการที่ค่าเงินของเขาอ่อนเนี่ยทำให้เขาเนี่ยบริโภคน้ำมันที่ราคาสูงขึ้นเมื่อ convert เป็นเยนแล้วนะครับพอมีการซื้อของแพงเนี่ยหรือว่าต้องจ่ายเงินที่เยอะขึ้นเนี่ยนะครับก็ทำให้การขาดดุลมันเติบโตขึ้นด้วยจากเมื่อก่อนเนี่ยญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ได้ดุลนะครับต่อมาหลังๆเนี่ยขาดดุลแล้วครับอีกอย่างหนึ่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ออกตัวแรงนะครับเรื่องของการ sanction พลังงานจากรัสเซียด้วยก็ทำให้ไม่ได้มีน้ำมันราคาถูกเข้ามาใช้ก่อนหน้านี้เนี่ยเงินเฟ้อในญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับหรือเรียกว่าเงินฝืดเลยก็ได้แต่หลังๆมาตอนนี้นะฮะเริ่มที่จะเฟ้อขึ้นเยอะแล้วครับซึ่งปัจจุบันนะครับดัชนี ซี พี ไอ เนี่ยหรือดัชนีที่ใช้ชี้วัดเงินเฟ้อนะครับอยู่ที่ สอง องจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเอง ก็ยังถือว่าต่ำมากนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับญี่ปุ่นที่เมื่อก่อนเงินฝืดเนี่ยก็ถือว่าขึ้นมาสูงแล้วนะครับซึ่งตัวเลขนี้มีทั้งข้อเสียและก็ข้อดีนะครับ ในฝั่งของข้อเสียหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าเงินเฟ้อเนี่ยเริ่มจะจุดรุนแรงมากถูกไหมครับ แต่ในฝั่งของข้อดีคือว่าเฮ้ยญี่ปุ่นเนี่ยเราเงินฝืดมานานนะ ครั้งนี้เนี่ยก็ได้ทีเลยในการแก้ปัญหาเรื่องของเงินฝืดครับ และเงินเฟ้อเพียงแค่ สองจุดแปด เนี่ยถือว่ามันยังควบคุมได้ยังไม่ได้เยอะฮะ การค่าเงินอ่อนเนี่ยเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ แต่เบื้องหลังตรงนั้นเนี่ยคือการถูกเทขายเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลด้วย ลองคิดเล่นๆนะครับ ถ้าเราถือพันธบัตรรัฐบาลของญี่ปุ่นเนี่ยได้ดอกเบี้ยต่ำมากๆนะ หรือแบบแทบจะไม่ได้เลยนะครับ ไปถือของอเมริกาดีกว่ามาที่ได้ผลตอบแทน ตอนนี้เนี่ยพันธบัตรสิบปีเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ทำให้มีแรงขายพันธบัตรออกมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ จนทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยมันสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วทางธนาคารกลางญี่ปุ่นจึงทำการแทรกแซงหรือทำเรียกว่า yield curve control ยังไล่ซื้อพันธบัตรรัฐบาลของเขาต่อไปนะครับเพื่อจะกดให้ผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำอยู่ครับ และการแทรกแซงนี้ไม่ใช่แค่การซื้อพันธบัตรอย่างเดียวนะครับ มันรวมไปถึงการแทรกแซงค่าเงินด้วยครับ เพราะว่าการทำนโยบายที่สวนตลาดแบบนี้เนี่ยทำให้ค่าเงินของเขาเนี่ยอ่อนยับอ่อนยวบนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เยนต่อ หนึ่ง ดอลลาร์แล้ว แล้วก็กลัวว่ามันจะส่งผลกระทบที่ร้ายแรงต่อภาคการนำเข้านะครับ ภาคของอุตสาหกรรม ธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยทำการประกาศว่าจะแทรกแซงนะครับทำให้ค่าเงินเขาเนี่ยแข็งมาได้แป๊บหนึ่งประมาณ สอง วันครับ แล้วก็กลับไปแย่เหมือนเดิมครับ ก็เรียกว่า สองหมื่น ล้านเหรียญเนี่ยนะครับหายวับไปกับตาแถมไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ แต่ในฝั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังคงเดินหน้านะครับแทรกแซงค่าเงินต่อไป แล้วบอกว่ายังคงย้ำจุดยืนนะครับว่าถ้าจำเป็นเนี่ยก็ต้องแทรกแซงเพื่อให้เงินเยนไม่ผันผวนนะครับชะลอการอ่อนของเงินเยนด้วยครับนั่นก็หมายความว่าเอ้ยไอ้ตัวเลขนี้อาจจะมีการเติบโตขึ้นนะการแทรกแซงยังไม่คงหยุดเพียงเท่านี้ครับอย่างที่รู้กันครับว่าตลาด เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยหรือ Foreign Exchange เนี่ยนะครับมันใหญ่มากๆนะต่อให้ญี่ปุ่นแข็งแกร่งก็จริงเนี่ยแต่ก็คงไม่ได้แข็งแกร่งกว่าตลาดเงินที่ใหญ่แบบนี้ครับเผลอแป๊บๆเนี่ยนะครับเงินหมดไปมหาศาลเลยซึ่งในฝั่งของดร.กอบศักดิ์นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์ในประเทศไทยของเราเนี่ยนะได้ออกมาบอกว่าบทเรียนญี่ปุ่นการแทรกแซงค่าเงินเสีย สองหมื่น ล้านในพริบตา โดยท่านเนี่ยมองว่านะครับการใช้ สองหมื่น ล้านเนี่ยพยุงได้เพียงแค่สองวันไม่ได้ช่วยอะไรกับผู้ส่งออกผู้นำเข้าเลยในทางกลับกันนะครับ action ครั้งนี้เนี่ยทำให้เกิดการเก็งกำไรค่าเงินนะครับหรือว่าได้ประโยชน์จากผู้เก็งกำไรเท่านั้นครับอีกทั้งดร.กอบศักดิ์ยังพูดด้วยว่าเฮ้ยของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาเงินที่เรามีเนี่ยไปแทรกแซงค่าเงินแต่อย่างใดนะครับเก็บเงินไว้ในกระเป๋าเนี่ยทำให้นักลงทุนทั่วไปมีความมั่นใจมาได้ผลดีกว่าไปแทรกแซงค่าเงินด้วยซ้ำนักลงทุนมองเราก็เห็นว่ายังมีเงินเยอะเนี่ยมันก็ดูเชื่อมั่นมากกว่าเงินในหน้าตักเราไม่มีอันนี้น่ากลัวครับซึ่งในฝั่งของทุนสำรองระหว่างประเทศของญี่ปุ่นนะครับตอนนี้เนี่ยลดไปแล้วกว่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์นะครับก็เรียกว่าลดลงอย่างน่าใจหายเหมือนกันครับซึ่งก็ต้องบอกว่าไทยเนี่ยอย่าหาทำนะครับเพราะว่า ห้าหมื่น ล้านอาจจะหายได้ในพริบตาด้วยซ้ำครับโดยมองว่าเราเนี่ยเล็กไปนะครับไปฝืนตลาดเนี่ยไม่คุ้มแน่นอนคือญี่ปุ่นยังทำไม่รอดไทยอย่าหาทำครับหากพูดถึงความจำเป็นของญี่ปุ่นที่ต้องทำการกดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับเพราะญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีหนี้ต่อ จี ดี พี ค่อนข้างสูงเอาเรียกว่าสูงสุดในโลกเลยก็คือประมาณ สองร้ ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี อย่างบ้านเราเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี นะครับ อเมริกา หนึ่งร้อยสามสิบ ญี่ปุ่นนี่เล่นไป สองร้อยหกสิบ หรือมากกว่าอเมริกาเนี่ยสองเท่าเลยครับแต่ที่ตัวเลขของญี่ปุ่นยังคงเป็นหน้าตาแบบนี้ได้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าหนี้ของญี่ปุ่นเนี่ยก็คือตัวธนาคารกลางของญี่ปุ่นนั่นเองก็เหมือนกับอัดยายกินขนมยายเป็นหนี้ในสกุลของตัวเองซึ่งตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างน่าตกใจมากๆนะครับนั่นก็คือสองในสามเนี่ยของตัวพันธบัตรรัฐบาลสิบปีของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของโดย บี โอ เจ หรือว่า Bank of Japan ครับทางบลูมเบิร์กเนี่ยใช้คำว่า elephant in the room นะครับหรือว่ามีช้างอยู่ในห้องคือแบบมันโดดเด่นเห็นชัดว่าเฮ้ยตัวแบงก์ชาติของญี่ปุ่นเนี่ยคุณเป็นเจ้าหนี้ขนาดใหญ่คือสองในสามคือแทบจะทั้งหมดนะครับของประเทศญี่ปุ่นแล้วครับอารมณ์เหมือนกับกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวานะครับเหมือนเราคุยกันรู้เรื่องนะธนาคารกลางกับทางรัฐบาลอะไรแบบนี้การที่ดอกเบี้ยมันขึ้นนี่นะครับมันส่งผลกระทบทั้งผู้เป็นลูกหนี้และก็ผู้เป็นเจ้าหนี้อยู่แล้วอย่างแรกเลยนะครับถ้าดอกเบี้ยขึ้นสูงเนี่ยแปลว่าตัวมูลค่าของตัวพันธบัตรจะมีค่าลดลงครับอย่างเราเห็นล่าสุดเนี่ยในพันธบัตรของอเมริการะยะยาวเนี่ยนะครับก็เรียกว่าสูญเสียมูลค่าไปกว่าหลายสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับบางตัวยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับอันต้องให้เห็นภาพนะว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะทำการกู้เงินดอกเบี้ยต่ำหรือแทบจะไม่มีดอกเบี้ยเลยนะครับโดยการใช้อัดยากินขนมยายแบบนี้ถ้าดอกเบี้ยมันขึ้นสูงไปสูงไปเรื่อยๆเนี่ยจากแทบไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเนี่ยกลายเป็นเสีย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าอาจจะมหาศาลก็ได้พอเก็ตไหมครับดังนั้นในมุมนี้คือดอกเบี้ยเนี่ยต้องไม่ขึ้นต้องขึ้นไม่ได้ครับเพราะขึ้นไปมากๆเนี่ยต้องเรียกว่าตายแน่ๆนะครับเพราะว่าคอสของดอกเบี้ยเนี่ยโอ้โหมันมหาศาลมากกับตัวของที่ญี่ปุ่นรับอยู่ครับซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุทำให้ทาง บี โอ เจ นะครับก็ทำการที่เรียกว่า Yield Curve Control หรือ วาย ซี ซี เข้าซื้อพันธบัตรของตัวเองนะครับเพื่อจะกดอัตราดอกเบี้ยให้ยังคงต่ำอยู่ต่อไปซึ่งหากมองดูภาพรวมๆเนี่ยเป็นการที่บิดเบือนหรือแทรกแซงกลไกทางเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจเลยนะครับแต่คนหนึ่งที่สนับสนุนเรื่องของ บี โอ เจ เนี่ยก็คือทาง ไอ เอ็ม เอฟ ครับโดยเขามองว่าการทำตัดสินใจของทางคุณคุโรดะเนี่ยนะฮะทาง Bank of Japan เนี่ยทำถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าเงินเยนเนี่ยก็เป็นการส่งผลที่ดีต่อเศรษฐกิจเช่นเดียวกันซึ่งทาง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็ยังคงเห็นด้วยนะครับว่าควรจะผ่อนคลายต่อไปจนกว่าเศรษฐกิจจะค่อยๆฟื้นกลับมาครับและถ้าหากมองดูในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยครับปัญหาเรื่องของการเมืองประชาชนเองก็หนักหน่วงเหมือนกันนะเพราะว่าค่าเงินเยนที่อ่อนถูกไหมครับการนำเข้าพลังงานที่สูงเนี่ยทำให้ต้นทุนพลังงานค่าใช้จ่ายพวกนี้เนี่ยราคาขึ้นสูงมากนะครับพอราคาพลังงานสูงน้ำมันสูงเนี่ยครับก็ส่งผลกระทบต่อในมุมของการเมืองครับลองเปรียบเทียบกับบ้านเราก็ได้นะครับถ้าวันไหนเนี่ยพลังงานน้ำมันแพงนะฮะโดนด่าแน่นอนครับรัฐบาลญี่ปุ่นเองก็เช่นเดียวกันนะครับความนิยมของนายกเนี่ยครับตกไปเหลือเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับซึ่งในฝั่งของรัฐบาลเนี่ยครับก็มีการเร่งออกมาตรการในการรับมือนะครับเตรียมอุดหนุนเรื่องของค่าน้ำมันด้วยหากเอกชนเนี่ยแบกรับภาระตรงนี้ไม่ไหวครับหากมองจากจุดนี้จะเห็นภาพว่า spending นะครับหรือการใช้จ่ายเงินจากทางภาครัฐเนี่ยก็มีแนวโน้มที่มากสูงขึ้นไปด้วยนะเพราะต้องช่วยอุดหนุนประชาชนถูกไหมครับและการขาดดุลที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ขาดดุลกันอยู่แล้วเรื่องของเงินอ่อนนำเข้าแพงและถ้าต้องจ่ายเงิน spending เนี่ยนะครับเพื่อที่จะอุ้มอุดหนุนเอาใจประชาชนด้วยเนี่ยนะครับในภาวะวิกฤตเนี่ยอาจจะทำให้การขาดดุลเติบโตไปมากขึ้นกว่านี้ก็ได้ พอขาดดุลเยอะก็จะไปออกที่เรื่องของหนี้นะครับก็จะมีหนี้ที่เติบโตขึ้นและซึ่งปัจจุบันญี่ปุ่นก็มีหนี้ที่มหาศาลอยู่แล้วพอหนี้เติบโตขึ้นปุ๊บการขึ้นดอกเบี้ยยิ่งเป็นไปไม่ได้เข้าไปใหญ่เลยครับก็เรียกว่าเป็นวิกฤตที่แบบมันคิดไม่ออกเหมือนกันนะมันเป็นงูกินหางนะครับและยิ่งถ้าเฟดเนี่ยจะต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อไปต่อไปเรื่อยๆด้วยเนี่ยนะครับยังไงแรงกดดันเรื่องของเงินเยนที่จะอ่อนค่าเนี่ยยังคงมีต่อไปอย่างต่อเนื่องถ้ายังคงอัตราดอกเบี้ยต่ำแบบนี้ครับซึ่งสัญญาณเปราะบางแบบญี่ปุ่นเนี่ยก็เกิดขึ้นกับหลายประเทศทั่วโลกนะฮะทั้งในยุโรปเองก็ตามทั้งในเอเชีย Emerging Market Market เองก็ตามมีการแทรกแซงนะครับการทำการยืดหยุ่นการไล่ซื้อพันธบัตรของตัวเองกันให้ลืมลำนะอย่างในที่ประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับ Bank of England เนี่ยก็ได้มีการซื้อพันธบัตรตัวเองคืนมาด้วยเพราะว่าดูดซับนะครับแรงเทขายจากนักลงทุนนั่นเองจากรายงานล่าสุดนะครับทาง บี โอ อี หรือ Bank of England เนี่ยซื้อพันธบัตรของตัวเองกลับคืนมากว่าประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์นะครับหรือในเอเชียบ้านเราเนี่ยนะครับก็ใช้ประมาณ ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ในการแทรกแซงค่าเงินแล้วครับและตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นคือประเทศหนึ่งในสามของ emerging market เนี่ยกำลังขาดสภาพคล่องจากดอกเบี้ยที่สูงขึ้นด้วยมีความเสี่ยงผิดนัดชำระเงินนะครับซึ่งสัญญาณแบบนี้เนี่ยอาจจะนำไปสู่ความเสี่ยงที่จะผิดนัดชำระหนี้เกิดวิกฤตทางการเงินในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ในอดีตได้ก็ต้องเรียกว่าอ่วมไปทั่วโลกนะครับจากการขึ้นดอกเบี้ยทั่วโลกครั้งนี้ครับต้องเอาใจช่วยจริงๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกคุณจะตรึงดอกเบี้ยคุณก็จะมีค่าใช้จ่ายในแบบของการตรึงดอกเบี้ยคือค่าเงินอ่อนนะครับแล้วจะแทรกแซงค่าเงินไม่ให้มันอ่อนไปมากกว่านี้ก็ต้องใช้เงินจากกองกลางเงินทุนตัวเองเนี่ยนะครับสู้ค่าเงินแทรกแซงค่าเงินไปด้วยครับหรือต้องไปหลุดทรัพย์นะครับพันธบัตรรัฐบาลที่ถูกเทขายจากนักลงทุนทั่วโลกเนี่ยนะฮะสุดท้ายเนี่ยก็ต้องใช้เงินต้องเป็นหนี้ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นงูกินหางแบบนี้แต่ถึงแม้คุณจะเลือกที่จะขึ้นดอกเบี้ยตามนะครับแต่ภาระหนี้ที่มีอยู่ในตอนเกิดโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็หนักหน่วงมากทำให้เศรษฐกิจในประเทศอาจจะไม่ฟื้นกลับขึ้นมาเลยก็ได้เกิดการขาดสภาพคล่องหรือว่ารวมไปถึงการผิดนัดชำระหนี้ด้วยนะครับก็ขอเอาใจช่วยนะครับทางแบงก์ชาติทั่วโลกให้ผ่านเหตุการณ์วิกฤตครั้งนี้ไปได้ให้แบบ soft landing ให้ผ่านจุดหนักๆไปได้และกลับมาอย่างสวยงามแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ไว้นะและถ้าใครนะครับสนใจความรู้ข้อมูลเชิงลึกก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้เลยเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับจะมีคอนเทนต์พรีเมียมที่เรามาเล่าให้สู่กันฟังแทบทุกวันเลยนะครับรวมถึงมี Insider Talk ที่พูดคุยกับเพื่อนผมมาอัปเดต portfolio กันว่าให้ตอนนี้เราลงทุนกับอะไรบ้างและกำลังระวังระแวดระวังอะไรบ้างข้อมูลจะเกี่ยวกับพวก macro economic นะครับวิกฤตเศรษฐกิจการขึ้นอัตราดอกเบี้ยสินค้าโภคภัณฑ์ทองคำน้ำมันหุ้นแล้วก็พวกพันธบัตรต่างๆครับขอบคุณทุกคนนะครับมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้พูดถึงญี่ปุ่นเนี่ยที่ล่าสุดอักอย่างหนักเลยนะเพราะว่าค่าเงินเยนของเขาเนี่ยอ่อนค่าแรงที่สุดในรอบ สามสิบสอง ปีนะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ใช้เงินกว่าประมาณ สองหมื่น ล้านในการที่จะพยุงแทรกแซงค่าเงินแต่ก็เอาไม่อยู่ตอนนี้ก็อ่อนค่าลงไปใหญ่แล้วนะครับหรือพูดอีกนัยหนึ่งคือ สองหมื่น ล้านเนี่ยพยุงได้แค่สองวันเท่านั้นไม่ได้ช่วยอะไรกับใครเลยส่งออกนำเข้าไม่ได้ช่วยครับช่วยอย่างเดียวก็คือคนที่มาเก็งกำไรค่าเงินของพวกเขาครับแต่ในฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังคงมาตรการในการที่จะแทรกแซงนะครับหรือว่าที่จะ ลดความผันผวนของค่าเงินเยนไม่ให้อ่อนค่าอย่างรวดเร็วอยู่ดีแปลว่าอาจจะมีการใช้เม็ดเงินต่อจากนี้ที่เพิ่มมากขึ้นด้วยทางด้านดรกอบศักดิ์นะครับที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์คนดังของไทยเราก็บอกว่าไทยเราเนี่ยอย่าเอาอย่างเชียวนะครับเป็นบทเรียนที่ไม่น่าเอาเยี่ยงอย่างอย่างยิ่งเพราะว่าสูญเสียเงินมหาศาลถ้าไทยต้องสูญเสียขนาดนั้นเนี่ยหมดไม่เหลือเลยนะครับเก็บเงินเอาไว้ดีกว่ายังสร้างความเชื่อมั่นกับนักลงทุนได้มากกว่าครับซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยกระทบหนักคล้ายๆกับทางยุโรปเลยนะครับหนึ่งคือเขาต้องนำเข้าพลังงานค่อนข้างสูงและเขาเนี่ยทำการเดินหน้าคว่ำบาตรรัสเซียด้วยทำให้ต้นทุนพลังงานเขาเพิ่มอย่างมากบวกกับค่าเงินอ่อนเนี่ยยิ่งโดนสองเด้งนะครับซึ่งโดยพื้นฐานของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมีหนี้ต่อ จี ดี พี ค่อนข้างสูงเรียกว่าสูงสุดในโลกใบนี้แล้วคือ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี แต่ว่าดอกเบี้ยเขาเนี่ยอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ต่ำมากๆนะครับรวมถึงเงินเฟ้อต่ำด้วยก็เลยยังคงแบกตัวเลขที่แบบบิดเบี้ยวตรงนี้ได้ไปเรื่อยๆนะครับแต่พอวันนี้เนี่ยอะไรอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับหนึ่งคืออเมริกาขึ้นดอกเบี้ยนะส่วนต่างนี้มันมากขึ้นเรื่อยๆทำให้มีการเทขายพันธบัตรของเขาออกมามากขึ้นนะครับรวมถึงค่าเงินเยนเนี่ยก็ถูกฟันโฟไหลออกไปด้วยเพราะเขามองว่าถืออเมริกาดีกว่านะครับผลตอบแทนสูงกว่าและแถมแบบใหญ่กว่าด้วยครับทำให้ธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยต้องทำการ yield curve control นะครับหรือว่าไล่ซื้อพันธบัตรของตัวเองคืนรวมถึงแทรกแซงค่าเงินไม่ให้อ่อนด้วยครับเพราะว่าหนี้เยอะขนาดนี้ถ้าปล่อยให้ yield หรือผลตอบแทนมันสูงขึ้นดอกเบี้ยสูงขึ้นเนี่ยตายครับเพราะว่าเจ้าหนี้รายใหญ่ของรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยก็คือทาง Bank of Japan หรือธนาคารกลางญี่ปุ่นนั่นเองนะครับตัวเลขค่อนข้างสะท้อนเลยว่าเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพันธบัตรสิบปีของญี่ปุ่นเนี่ยถูกถือครองโดย Bank of Japan หรือธนาคารกลางญี่ปุ่นครับก็เรียกว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเจ็บทั้งเจ้าหนี้ทั้งลูกหนี้นะครับนั้นช่วยเหลือกันดีกว่าครับเพราะว่าเราเป็นแก๊งเดียวกันครับถึงแม้ตัวเลขจะออกมาค่อนข้างแย่นะครับค่อนข้างแปลกเนี่ยนะแต่ทาง ไอ เอ็ม เอฟ ก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยเขาสนับสนุนนโยบายในการผ่อนคลายของญี่ปุ่นนะหนึ่งคือเงินเฟ้ออาจยังไม่ได้สูงมากนะครับสองคืออาจจะให้ค่าเศรษฐกิจเนี่ยกลับมาฟื้นมาดีได้ก็ได้ครับพอการเงินแย่เนี่ยในฝั่งของประชาชนก็เริ่มมีผลกระทบด้วยนะครับหนึ่งคือค่าเงินอ่อนนำเข้าพลังงานแพงทำให้ต้นทุนค่าใช้จ่ายของประชาชนเนี่ยสูงขึ้นด้วยทำให้คะแนนความนิยมของรัฐบาลตอนนี้เนี่ยก็ตกเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองครับและญี่ปุ่นเองเป็นแค่ประเทศหนึ่งที่มีสัญญาณตรงนี้นะมันมีอีกหลายประเทศที่โดนเหมือนกันเช่นทางอังกฤษเนี่ยนะครับก็ทำการแทรกแซงเหมือนกันนะมีการไล่ซื้อพันธบัตรรัฐบาลของตัวเองกลับขึ้นมาจากการโดนเทขายไปกว่า เจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์ครับเอเชียก็ใช่ย่อยครับทำการใช้เงินแทรกแซงไปกว่า ห้าหมื่น ล้านครับและมีสัญญาณที่เป็นไปได้ว่าหนึ่งในสามของ Emerging Market เนี่ยอาจจะเสี่ยงต่อการผิดนัดชำระหนี้เนื่องจากดอกเบี้ยขึ้นสูงด้วยมีโอกาสเกิดวิกฤตแบบปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ก็เป็นไปได้ครับและนี่คือสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับเลือกทางไหนเจ็บทุกทางเลือกตรึงดอกเบี้ยก็เจ็บเลือกผ่อนดอกเบี้ยก็เจ็บเลือกขึ้นดอกเบี้ยก็เจ็บครับยังไงก็เอาใจช่วยทุกคนให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.